จึกจึกจึก จึกจึกเหยียบเลยนี่ อู้ บุเรือเลยเห็นบ่ บุเรือเลย สบายดีผมพี่น้องเนาะ สบายดี เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าว Athit พามา เฮ็ดบ่วงดักสัตว์ป่าเนาะ จะเป็นนกบอนกเจ่าบอนกกดบอหรือว่า ไก่ป่าเนาะพี่น้อง ดงน้อยๆนี่นาซิมีเนาะไก่ป่าเนาะ นี่ แต่ว่าซาเห็นมา บ่แม่นนาแล้วเนาะต้องมีเนาะที่ห้อยนี่พี่น้อง แตกแตนเบิดมีแต่ห้อยไก่เขียเนาะ โอ้ <laughs> จะห้อยไก่เนาะ เคี่ยใหม่ๆพี่น้องคือสิแม่นวันเสาร์นี่ แม่นเบิดเนาะแถวนี้เนาะ ไม่ใหม่เลยพี่น้อง โอ้ยวันเสาร์นี่แหละนี่ โอ้ มันนี่บ่าว Athit เลยมาเฮ็ดบ่วงดักเนาะ บ่วงเหยียบเนาะแบบเหยียบนี่เด้เฮ็ดลักมันไว้ขึ้นละ นี่สิดักหมองนี้เลยหมองขี้ต้มเลย บางทีมันลงมาขี้ต้มเนาะ มากินปลาขอนบ่หรือยังปลาขอนคือสิบ่มีเลยแต่ว่าสิอืบไว้เฮ็ดคือคือมีเนาะ มีแผนว่าซั่นซะ อืม นี่ มา บ่าว Athit นี่ได้ เสียเป็นบ่วงเนาะ ขอดสนก็เนาะ ขอดสนเรียบร้อยเนาะ จากนั้นมากกับเมจะสิ ขอดเป็นวรรคอีกบัดหนึ่ง ขอดให้มันหลุดได้เนาะ นี่ ขอดแบบนี้เนาะให้เป็นตะหลุดได้เนาะ นี่ นี่ หลุดเข้ามา พืดๆเลยเฮ็ดพืดๆเลยนะมองนี่พี่น้องเพราะว่าเขายังมีอีก หนึ่งสั้นเด้ เขาเสียไปสองสั้นขอดไปสองสั้นต่อกัน พืดเลย เนาะ ไม้เสือออกมาบัดนี้ เขาสิเอาซ้ำไหนเนาะ เอาบ่วงใหญ่ซ้ำนี้บ่ หรือว่า เอาใหญ่กับประมาณนี้บ่นี่เนาะ เอาใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้อง นี่ ใหญ่นี่โลดเนาะซ้ำนี้โลดเนาะ นี่ นี่ ซ้ำนี้ ซ้ำนี้บ่เอาที่จะขอดไว้เนาะอย่าลืมเนาะ ไม้ออก บัดนี้ บัดนี้ลากเข้านี่ เสียบลงง่ายๆเลยนี่ บ่ได้อิหยัง ลงลาย แค่อยู่เนาะอยู่ในหูกับปูนี่แหละ เสียบลงแบบง่ายๆเลยนี่ โอ้สิอยู่หรือบ่เนาะ อยู่บ่อยู่ก็ลองเบิ่งนี่ ไปกงลงไป กงลงไปขิงๆเลยนี่ นี่ใส่นี่เลยไกลๆต่ำนี่พี่น้อง มา นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องปลูกแล้วแล้ว ปลูกแล้วแล้วก็ ดูแต่กอเลยเนาะ เอาดูดซ้ำ กอนี่เลย กอนี่แล้วก็ถอดไม้หน่อยๆนี่ออกนี่ไม้ที่เรามาขัดไว้ นี่ถอดออกเลย เอาตัวนี้ใส่ ใส่ขึ้นสูงๆก่อนเนาะ อย่ามันดีดก่อน โอ้ เนาะ เขาจะเห็ดบ่วงใส่เลยบัดนี้ บ่วงนี่ดิเป็นบ่วงน้อยๆพี่น้อง บ่วงน้อยๆนี่ จะป้อนเสือกเข้าไป กึบ นี่ มันจะเป็นบ่วงใหญ่ทันทีเลยนี่ โอ้ โอ้ยบ่วงยังบ่อยากใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดบ่วงใหญ่ๆยังบ่อยากใหญ่ปานใดเอาลงไปอีก บัดนี้เราก็ทำการ ลงเนาะ ต่ำๆเนาะ นี่ เรียบร้อย ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สมมติว่า สมมติว่ามีไก่ ย่างเข้ามาหรือว่านกเนาะ จึบจึบจึบย่างเข้ามาแล้วนี่ถ้ามาเหยียบไม้เลี่ยนเลี่ยนกัน ซ้ำกิ่งหน่อยๆนี่ ถือว่า มันเซ็ตแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เหลือเลย เนาะเฮาสิมาพิสูจน์ให้เบิ่งเนาะ ระบบการทำงานทำงานของมันเนาะ จึกจึกจึก จึกจึกเหยียบเลยนี่ อู้ บ่เหลือเลยเห็นบ่ บ่เหลือเลยพี่น้อง โอนโตนเลยนี่ นี่ เรียบร้อยเนาะ ถือว่าบ่พลาดพี่น้อง ไป มาแล้วบ่าว Athit สิมายามเนาะ คลิปนี้บ่าว Athit เฮ็ดให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าว Athit สิมายามเนาะ เพราะเพราะว่าบ่าว Athit ได้ใส่ไว้ อยู่นี่จุดหนึ่งอยู่หันอยู่หัน พอดีเป็นสามจุดเนาะบ่าว Athit ใส่ไว้เนาะ แต่บ่ฮู้สิโดนหรือบ่แต่บ่ฮู้ว่าจุดใดสิหมานเนาะ ต้องมาลุ้นนำกันมื้อเช้าพี่น้อง ไป